ไปหกพนหรอตีแล้วหนอุมันหันนาครับีหูไดสี่พันสอห้องเนี่ยสร้งนี่แปดพันแต่เนอตัวนี้กับตัวนั้นกนก็ส่นต่อห้องนั้นห้องเท่าไรนอหฮะห้องเท่านตัวนี้สามพันตัวนี้ห้าพันเี่ เออตัว <Cornell> น Saint ี้ท่วมเออจิตักปุริพืกระหรือว่าีิตไวตัวนี้เพื่อตวนขาเลยแกเอาไ่เอาเลยพื่นประมาณลวดเราใ้ดูเอาคู่มาใส่ดีละพ้องเะยชอะไรี๖ปล๕กับปี๖กันน้อยแอกนี่เนาะ สงนาเนาะอืมเซนเนาะอ่าอะไ่าี้นมีมีต้นเนาะี่เาอย่งไ้เป็นไอยู่มนี่อวานนีาดลาหาหาหาลิสเนาะเนะมันนาะงประมาณนั้นเออางนี่มีกระสวนเนาะ 那得快点哦！呜，你们一路平安。Oh,